โดย,โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ f c ีหักแดงทุกๆคนเนาะมื่อนี้ตัาพ่อก็สบอยบนนี้นะพี่น้องไปเห็ดงานบนไปพี่น้องมื่อนี้ซิมาเก็บแผ่นยางเขาไปแขวนเนาะเพราะว่ามันแห้งแล้วมันมัมนสเสด็จนาำแล้วก็เอาเขาไปแขวนอยู่หองใหญ่เลยนะเพื่ไว้แห้งมันแหง้งเนาะหลายๆเหตนแล้ว ก้อยจำหน่ายให้ออกนอกพี่น้องคอยขายเนาะสวัสดีครับน้องเมทสวัสดีครับมาใกล้ๆหน่อยวางก่อนในมือลูก <c oughs> วางค่ะแต่ลูกล่ะสวัสดีครับโอ้ยเป็นวางโทรศัพท์ควางก่อนเมว่ว่าวางลงดินเลยพี่น้อง เก็บแผ่นยางเนาะน้องมีค่ัปลดมาก่อนแล้วเนางเดี๋ยวสีไปให้เบิ่งของล่างยางเนาะอันนี้คือลาวตากยางเนาะมีเสานี่ตัวยางมือเสานี่เนาะห้าสิบเก้าแผ่นเนาะผูกหมังในตัวนี้แสดงว่าเก็บเขาได้คือการแล้วตัวนี้ก่ะนั่น สีสิผหาแผ่นเจ้าเป็นของเมู่บ้านนี่เนาะพี่นนอะตอนแรกมันจะเป็นเล่าเล่าไอ้สองน่ติดกันเมือเจ้าเนี่ยพอดีบ่าวเคยเล่าคนตาเล่าฮักพี่นนองเพราะว่าเล่ามันผุเลยเนาะแต่พี่เล้วนี่เนาะก็เลยฮักฮักลงห่วยเบิดสองเล่าฟากันเลยเดี๋ยววันทั้งสีสิมหาแผ่นแล้วก็หก เอ็น59แผ่นลงกองอยู่ที่ดินเลยพี่น้องจนไดนมน้มาเห็ดใหม่เนาะมาเห็ดใหม่ก็จนสวยพี่น้อง9:00น10:00นอย่งได้แล้วเพราะว่ายังบ่ได้ซ่อมแซมหยังเ <c oughs> งนสงสานนะมาเห็ดแผ่นเนาะพี่น้องเ็ดแผ่นแล้วก็เอมาเ็ดขี้ก่อนเนาะเ็ดขี้กอนแล้วก็มาเ็ดแผ่นเนาะมันยากิเฮาสิอันมาเ็ดล่าใหม่อีกอันนี้บ่ค่อยดีดอกจักสิพาลงมือได้เลเนาะ ก็สิ่งเดืดเหตุต่อเติมใหม่อีกท uh> ั้งสองผุนเนาะพี่น้องพูนี่เป็นไซร์แหละพูนะแม่ย่างเลาะอีกผุมาเด้อแม่เด้อมาเก็บเด้อเก็บมาซ่อนในลูกต้นนี้กายเก็บเบิดสองเล้าเลยผัวมันหมังหมังเบิดแล้วย่านเถื่อฝนตกเนาะพี่น้องถ้ากาสิตกบ่บบัสล่ะคือแจ้งทีบอยู่แหงแเล่งพี่น้องเลยฝนบ่ตกเลยปีนี้ ประมาณเด้อเดกับรังเถื่อกกับห้องมาดอกข้าวหนึ่งตกพ่อมาหลดชดเชดเกื็ก็อุ้ยน้ำเติมโอ้ยแต่น้นำเดี๋ยวมาเก็บแผ่นยางเา้าก็สิเก็บสอนพี่น้องเฮ็ดมือเดียวไม่ต้องมีโบกแต่นักเนาะมือหนึ่งงั้เก็บเดยียพี่น้องอันเก่งหลายเนาะ พันเจ้าของเนาะเมื่อก่อนนี่พันไหมไงงัดกระโปะขี่ยางเนาะสิเมื่อก่อนนี่ก็เลยมาใส่มือเจ้าของเนาะพี่น้องเกือบขาดมือเลยเกือบนิ้วมือขาดเลยพี่น้องเลยเอมอมีแต่เล็บมือขาดเนาะเออมีแต่เล็บมือขานางเม็ดว่ะสอนกันหน,น่อยเนาะให้เนาะเก็บสอ,อนสอนซะกัน แล้วเขาก็สี่คอยเงียบขึ้นเลยมาสอนลาวหนะน้ำรดลูกเก็บปิดสองลาวเลยยเนถ่าฝนตกกลางคืนมันสีขข้นล่าถ้าสเก็บเขาเขามันแหงแล้วเขาก็สเก็บเขาเลยพี่นนองเก็บเขาไว้ในโกดังเนาะถ้าเกิดแบบฝนตกห,ห้ามเาข้าเขากะมันสีขขืนค้น,ข,นขืนล่าเป็นเอิญล่าเนาะมันกะาสี่ขายยากเนาะถ้ามันขืนล่าถ้ามันแหงมันกวสี่ ใช่พี่น้องเตี้ยอย่างสีหายพี่น้องเขาไปเบิ่อน้าน้องอยู่ในโรงจักเป็นอะไรในโรงขมองขนเกี๊ยวยางเนาะ <Yeah. S 3> <c oughs> ก็สิสอนเป็นแบบนี้เลยค่ะเก็บเละเลยนาะพี่น้องเล้วยั่งยั่งอยู่อันหนึ่งให้น้องแม่สอนสอนแล้วเขาก็คอยโยกขึ้นคอยโยกขึ้นสลุดแบบนี้เนาะไปกดดังเก็บยางเนาะ สอนกันไห้สอนกันไวหวกานห้าก็คอยมาหยกสิโลดอีกทือหนึ่งคันเสียวไปพร้อมกันเอาไปบดได้พี่น้องเพราะมันนักแห้งเดี๋ยวจะมีสารหลบหลังเนาะแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะเก็บน้้วให้น้องเมย์ถูกไปหายเนาะครับไปหายมองไมได้เนาะนี่คือกูยัดกูดังเนาะพี่นอ้องกูดังดเก็บแผ่นยาอันนี้ของแม่น้องเมย์เนาะกำลังได้สองสามเสาพี่นอ้อง มาเห็ดลังหมูเนาะเจ้ยังได้มาทันหลายเนาะอันนี้ที่เก็บเขามาวางหันเนาะสี่สิบห้าเพนไปเนอะแล้วก็สิเค้นไปละเคนคือเทงไปละไป่นอะเคนไหวเป็นหลกเป็นหลกเป็นเสาไปเนาะถ้าเสาได้มานําลังเข้าก็บเคนเข้าไปทั้งพีอันนี้คือที่วาเขาตัดก่อนเ้าเก็บก่อนก็สิมาอน,นี้เนาะ เผื่อเวลามันแหงกะเอาสิลงทางนี้ก่อนเนาะลงหมักเพื่อจะไปขายอันนี้ของผ่นเนาะของพอลุงที่ว่าตัดแปลงไก่กันหลายแล้วเนาะของผ่นเนาะสิเป็นเล่าวางเหาพี่น้องห่งยางแง้มแขนบุติมยางมันันลาย อันนี้เหลืองแหงเลยเนาะสีเอ,อกไปซื้อน้ำตาลสีน้ำตาลน,น้ำตาลเข้มือน้ำตาลอ่อนเนาะไปลามแหงสองสอดมือเลยเนาะ <c oughs> อันนี้เป็น <c oughs> ลายมือแล้วเนาะคุณตานี่แหและคุณได้ลายเลยพนะี่น้องเลย นี่สิปต่าสีหาหล่อยไปแล้วพี่น้องหาหกหล่อยไปแล้วหาหกหลอยแผ่นเนาะลาวสุดเทิงสุดไปเนาะหาสั่นพี่นาะหาสั่นวันนี้สิเก็บในหลุดเขามากคือกันพี่น้องเนาะเก็บคนมาฟาดเพื่อเฮาสี แขนแขนถี่เป็นใหม่แขนเปนล้อนขป้อนปอกเ็นเสียงดัง 干的红，啊。 แค้นแล้วเราพี่น้องอย่างทีเก็บเขามาเนาะได้เราสองหลอกละล่างหลดพี่น้อง พน้องเมพละงหลดพน้องเมทลางโหลดน้องเมนมาเก็บวพน้าม้ล <reg> hm. to er pues ุกเดืกเแ็กเื่นนอก่างโดยน้องพี่น้องเนาะสำหรับคิดนี้กะขอจบสนิ่กับนอกพี่น้องเนาะฝากดไลไ์ก็แช่ก็ติดตาม กะดิ่งให้สะใภ้ก็บนในเด้อพี่น้องเผื่อพี่เขาไม่ใจห้คิดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสบายดี